สามีของวรุตาได้เงินบำนาญตีว่าประมาณเดือนละ 500 ยูโร ใครฟังก็ตกใจ ฮะ 500 ยูโรเองเหรอ ไปทำอะไรมา ข้างนอกลมพัดแรงมาก ประตูบ้านต้องปิด หน้าต่างปิดหมดทุกมุม มุมนี้ก็ปิด ห้องนอนลูกสาวก็ปิด ห้องนอนวารุตาก็ปิด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้วารุตาจะมาตอบคอมเมนต์ของน้องยานิดนะคะ เธอบอกว่าพี่ช่วยเล่าเรื่องเงินเกษียณของเยอรมันหน่อยค่ะ ส่วนใหญ่จะรู้แต่ของสหรัฐอเมริกา อยากทราบแตกต่างกันไหม คือเกษียณของเงินเกษียณของเยอรมันนะคะ คือพื้นฐานแล้วเขากำหนดให้ว่าอย่างน้อยเราต้องทำงานให้ครบ 45 ปีถึงจะได้เงินเกษียณ นั่นก็คือได้เต็ม ได้จำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของเรานะคะ ว่ารายได้ของเราขนาดไหนแล้วหักเงินเข้าไปเป็นเงินบำนาญของเรา เราต้องครบ 67 ปีถึงจะได้เงินเกษียณ แล้วแฟนของวรุตา เมื่อมาอยู่เมืองไทยจะได้เกษียณเงินเกษียณไหม ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีสถานทูตของเยอรมัน เราสามารถไปติดต่อที่นั่นได้ หรือเราจะกลับไปติดต่อที่ประเทศเยอรมันก็ได้ ซึ่งมีก็เรียกว่ามีแนวทางติดต่อ ถ้าเกิดเราอยู่ไทยแล้วอยากจะให้เงินบำนาญของเราส่งมาที่ประเทศไทยก็ได้ค่ะ เราสามารถไปติดต่อสถานทูตไปติดต่อสถานที่ที่เขาส่งเงินบำนาญมาให้เราบอกว่าเราอยู่ที่นี่ช่วยส่งเงินมาให้เรา แต่มีข้อหนึ่งนะคะที่ว่าเราจะต้องรายงานตัวทุกปีเพื่อที่จะยืนยันว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าส่งอย่างเดียวคนที่รับบำนาญไปไหนต่อไหนเรียบร้อยแล้ว แต่เงินบำนาญยังส่งมาอันนั้นไม่ได้ เขาต้องรายงานตัวเพื่อที่จะให้ทราบสถานะของผู้ที่ได้รับนะคะว่ายังคงมีชีวิตอยู่ แล้วถ้าผู้ที่ทำบำนาญแล้วเขาเสียชีวิต สมมติสามีเสียชีวิตแล้วภรรยาได้ไหม แน่นอนค่ะ คุณอยู่กับเขามามากกว่า 5 ปี คุณมีอายุเกิน 45 ปี คุณก็ได้บำนาญ แล้วเงินบำนาญเราจะได้ประมาณ 60% ของบำนาญของสามี สมมติว่าบำนาญของสามีตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่มีก็ได้ประมาณ 100 บาท ภรรยาหลังจากที่สามีตายก็เป็นเขาเรียกว่าบำนาญแม่ม่ายเงินแม่ม่ายนะคะ เราก็จะได้ประมาณ 60% นั่นก็คือ 60 บาท กินจนไปถึงเมื่อไหร่ กินไปจนถึงวันที่เราสิ้นชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน แต่มีข้อแม้อันหนึ่งนะคะว่า เมื่อสามีตาย เงินบำนาญจะต้องตกอยู่ที่ภรรยา แต่ภรรยาจะต้องไม่แต่งงานใหม่ ถ้าคุณแต่งงาน คุณแต่งงานก็ได้ แต่ห้ามจดทะเบียน คือง่ายๆ นั่นคือเอกสารที่เป็นทางการ คุณไม่ต้องไปทำ คุณจะแต่งงานใหญ่โตอะไรของคุณก็ได้ อะไรประมาณนั้น แต่ห้ามจดทะเบียนเด็ดขาด อะไรเอกสารที่เป็นทางการไม่ได้เลย ใครจะรู้เรื่องว่าคุณแต่งงานใหม่ คุณมีภรรยา คุณมีสามีใหม่อะไรก็เขาจะไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวนั่นก็คือเอกสารที่เป็นทางการไม่ได้เลย ถ้ารู้ว่ามีเอกสารตัวนี้เกิดขึ้นแล้วรู้ว่าคุณจดทะเบียนสมรส เงินบำนาญของคุณที่ได้จากสามีเก่านั่นก็คือถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยาย ฉะนั้นไม่ว่าคนเยอรมันเองที่เป็นเยอรมันแต่งกับเยอรมันเอง สมมติว่าสามีเขาตายนะคะ เราก็ไปได้แฟนใหม่ เขาก็ไม่จดทะเบียน เขาอยู่กันไปเฉยๆ เขาก็ยังมีก็เรียกว่าเงินของสามีเก่า เขาก็กินของเขาไปตลอดชีพ โดยไม่ต้อง ไม่ก็เรียกว่าไม่ต้องทำอะไร มีแฟนใหม่ก็มีไป เงินบำนาญของแฟนของสามีเก่าก็กินไปแบบนี้ นี่คือข้อที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดสามีของวรุตาสมมุตินะคะสิ้นไปแล้ววรุตาจะต้องติดต่อที่ไหนในฐานะที่เราอยู่ในประเทศไทยง่ายๆ นั่นคือสถานทูตเยอรมัน หรือถ้าเกิดว่าวรุตาไปที่เมืองนอกวรุตาก็ต้องสามารถถือเอกสารได้แต่สำคัญเอกสารถ้าเกิดเราทำที่ประเทศไทยเราต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันค่ะ เพราะว่าไปที่นู่นเขาก็ใช้เอกสารบ้านเราไม่ได้นะ นอกจากว่าเราไปที่สถานทูตเยอรมันที่อยู่ในประเทศไทย แล้วเงินบำนาญได้เยอะได้มากก็เหมือนอย่างที่วรุตาบอก ขึ้นอยู่กับระยะเวลา ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของคุณ เงินเดือนเยอะได้เยอะทำงานนานก็ได้เยอะก็เช่นเดียวกัน แล้วของสามี คือวรุตากำลังจะบอกว่าสามีของวรุตาได้เงินบำนาญไม่เยอะ มีหลายๆคนตั้งคำถามทำไม วรุตาเคยเล่าเรื่องบำนาญนี่มาหลายหลายรอบแล้วนะคะ สามีของวรุตาได้เงินบำนาญตีว่าประมาณเดือนละ500ยูโร ใครฟังก็ตกใจฮะ500ยูโรเองเหรอ ไปทำอะไรมา ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเวลาก็ทำงานจริงๆจังๆมานะคะ ก็จะได้ประมาณพันกว่าหรือ 2,000อะไรประมาณนั้น แต่ของแฟนวรุตานี่ได้ประมาณ500ยูโร 500ยูโรนี่เกิดจากอะไรทำไมถึงได้น้อยจัง เนื่องด้วยว่าแฟนของวรุตาเป็นคนเยอรมันตะวันออก แล้วมาอยู่ทางฝั่งตะวันตก เยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตก เมื่อก่อนเยอรมันก็เป็นเยอรมันเดียวนะคะ ถูกแบ่งแยกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 โดยมีกำแพงเบอร์ลินเป็นตัวกั้นกลางแบ่งออกมาเป็น2ประเทศ แล้วก็มารวมมาเป็น1ประเทศ เมื่อตอนที่รวมหนึ่ง มันก็เกิดความแตกต่าง เพราะว่าฝั่งทางด้านตะวันออก เขาปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์ อีกฝั่งก็เป็นระบบประชาธิปไตย แล้วค่าเงินของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ของฝั่งตะวันออกนี่ค่าเงินก็จะน้อย ส่วนค่าฝั่งทางนี้เงินเขาจะเยอะ พอมารวมคนสองประเทศซึ่งมีความต่างกันเกิดขึ้น ก็เกิดการปรับจำนวนเงิน จากที่เคยน้อยเมื่อมาอยู่กับประเทศที่มีฝั่งตะวันตกที่มีค่าเงินเขาสูงของเราก็เลยได้น้อย แล้วได้น้อยมันก็เลยแบบน้อยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แฟนวรุตาก็เลยรู้เหตุผลตรงนี้ เขาก็เลยทำบำนาญอีกตัว ซึ่งเป็นบำนาญของเอกชน แล้วตอนนี้ณปัจจุบันที่เรากินอยู่นั่นก็คือเงินบำนาญของเอกชนที่แฟนของวรุตาทำเอาไว้ค่ะ ก็ถึงครบกำหนดเราก็ถอนออกมาเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อรอที่จะเงินบำนาญตอนที่เขาอายุ 67 ปีถึงจะได้กินบำนาญตัวนั้นจนถึงสิ้นชีวิต เงินบำนาญของชาวเยอรมันก็รายละเอียดก็ไม่เยอะนะคะสำคัญว่าคุณต้องทำงานเสียภาษี แล้วไองานที่เสียภาษีมีแบบไหนมั่งก็จะมีแบบระบบทำงานแบบไม่เต็มวันกับเต็มวัน เต็มวันก็คือ 8 ชั่วโมง ไม่เต็มวันก็ประมาณ 6 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงประมาณนั้น ส่วนคนที่ทำงานแบบ Minijob หรือทำงานเล็กๆน้อยๆทำอาทิตย์ละประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี้ยก็จะไม่ได้ถูกหักภาษีเพื่อที่จะเอาเข้าเป็นเงินบำนาญ แล้วก็ถ้าเราทำงานไม่ถึง 45 ปี คือระยะเวลาในการทำงานไม่ครบ 45 ปี คุณได้เงินบำนาญได้ค่ะ ก็ลดสัดส่วนไปตามที่วรุตาบอกนะคะ ลดสัดส่วนไปตามระยะเวลาที่คุณเก็บสะสมน้อย ลดไปตามสัดส่วนที่คุณมีเงินเข้ากองทุนตรงนี้น้อย เมื่อตอนที่คุณครบอายุ 67 ปี คุณก็ได้น้อยตาม ก็เหมือนกับบ้านเรานะคะ กองทุนก็มีหลายๆกองทุนที่ให้เราเข้าไปร่วม อย่างเช่น กองทุนกอช มาตรา 40 มาตรา 39 อะไรพวกนี้ที่มีเงินบำนาญให้กับเรา เราส่งเข้าไปเยอะเราก็ได้เยอะ เราส่งน้อยเราก็ได้น้อย ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่วรุตาคิดว่าทั่วโลกก็คงจะทำกัน วันนี้สำหรับน้องยานิดที่เขียนถามมานะคะ ว่าเป็นแบบไหนวรุตาก็ได้อธิบายแล้วแต่ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่เข้าใจจุดไหน หรือว่าใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มสามารถเขียนใต้คลิปที่เป็นคลิปปัจจุบันนะคะ คลิปปัจจุบันให้กับวรุตาสามารถถามเรื่องย้อนหลังหรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยววรุตาจะมาตอบให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนฟังกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการอยากจะมีข้อมูลแบบนี้ด้วยนะคะวรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านคนไทยที่อยู่ที่นี่และคนไทยที่อยู่เมืองนอกด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพกายใจแล้วก็เงินที่ดี เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย